สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี คลิปนี้จะเป็นลาวสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ วันที่ 29 ลาวสามัคคีออก 2 ทุ่มครึ่งเหมือนกันกับลาวพัฒนา แต่ว่าเป็นคนละตัวคนละอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้จะมีแค่ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ไม่มีเลข 6 ตัว ลาวสามัคคีจะมาสรุปทุกเซียนให้เหมือนเดิมทุกวันเนาะค่ะเนาะ จะมีกันทุกมื้อเด้อค่ะ คันผู้ใดชอบจัดเนาะค่ะเนาะ ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ของเลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆ เฮาไปตามต่อว่าของเพิ่นสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ ไป
ค่ะ นี่ก็จะเป็นลาวสามัคคีของเลขมีที่มา เมื่อคืนเนาะ 2 ทุ่มครึ่งเข้าไปเต็มๆ พ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 8008 เนาะ รัฐบาลลาวสามัคคีออก 108 ล่างออก 91 เกือบแตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกบนล่าง ให้ 92 ออก 91 เกือบแตก 3 ตัว 81 ก็มีเด้นี่ของเพิ่น มื้อนี้มาติดตามชม ผู้ใดสิไปลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่ง ออกพร้อมๆ กันกับ ออกไล่เลี่ยกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับไอ้ลาวพัฒนามื้อนี้เนาะ อ่ะ มาติดตามชม ถ้าผู้ใดจะไปกับเลขมีที่มา เจ็ดเซียนดังเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้อง ลงให้ทุกวันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความปังละ มื้อนี้ต้องปังแท้เนาะ มื้อนี้เนาะ อ่ะ ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 3 กับ 4 สองตัว สี่หาง 35 36 3 35 36 45 46 เบิ้ลจะเป็น 33 44 สามตัว สามหาง 345 346 334 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ สองตัวเน้นสามหาง 35 36 45 สามตัวเน้นหางเดียว 345 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา เคยไปบ่พ่อแม่พี่น้อง สปป ลาวสามัคคี ง่ายๆ คือกันล่ะกับอันลาวพัฒนาเนาะ คือกันกับฮานอย บ่แม่นอัน คือกันกับฮานอย จะมีสามตัวแล้วก็สองตัวโลดบนล่างไปเลย คือกันกับรัฐบาลไทยเฮา เอ้า หัดบ่ยากจักเม็ด คันผู้ใดอยากไป เข้ามาติดตามทางช่องของมาดาม แล้วก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง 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 แล้วมื้อนี้ไปฮอดแท้บ่มื้อนี้เนาะ บ่ลองบ่รู้บ่มีหยังยากบ่ยากคือขับรถ <laughs> FC มาดามมีแต่รุ่นเดียวกันเพิ่นว่าบ่ยากจักเม็ดสอนเรื่องนี้มาดามเพิ่นว่า ไปง่ายคักว่าซั่นมาเว้าเป็นตาฮักแท้เอาต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัย ดาราดังเนาะมื้อนี้ขอให้ได้ไปถึงลาวสามัคคีแล้วก็ลาวพัฒนาเด้อชอเชษชัยเนาะปลดหนี้ปลดสินให้ FC กันได้มีเงินมีกินมีใช้เนาะชอเชษชัยวัยรูปหล่อวัย30 ปีรูปหล่อพ่อไม่รวยแม่ไม่รวย รูปหล่อแม่ไม่รวย <laughs> ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี เอามาดามคือไปเขียนลาวพัฒนาระบาดนี่งงกันระบาดนี่ โอ้ยบ่ผิดกับบ่แม่นมาดามอีหลีเนาะเจ้าเนาะลาวสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพิ่นนะเจ้าก็ได้มาดาม สามัคคีพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัย เขียนให้เห็นกันไปเลยนี่ละเนาะลาวสามัคคีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยค่ะ นี่แหละหลายอย่างหลายมาดามก็งงซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะงงอยู่งงอยู่ อันว่าแต่ FC อย่ายืนงงในดงเลขก็สิแม่นมาดามนี่ล่ะสัมมนาแต่ตัวเลขหลายงงอะบ่งงแล้วบาดนี่เขียนให้ใหม่แล้ว ดีนะที่เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งรูดลาวสามัคคี2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ3 2ตัว4หาง25 26 35 36เบิ้ลจะเป็น22 33 3ตัว4หาง235 236 237 2ตัวเน้น2หาง25 35 3ตัวเน้นหางเดียว235เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ยแมวก็มาห้องอยู่ใกล้ๆนี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันบ่ไก่บ่ขันก็แม่นแมวเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อคันมีเสียงแทรกซ้อนเนาะอ่ะของซองสุวรรณซองสุวรรณไปแต่ตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันใหม่ไปใหม่ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี5กับ7 2ตัว4หาง58 59 78 79เบิ้ลจะเป็น55 77 3ตัว3หาง578 579 575 2ตัวเน้น2หาง59 79 3ตัวเน้นหางเดียว579เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้อง ของดารามาดามได้ไปตัวรูดอยู่เด้อเกือบเข้าเนาะ เกือบเข้าบ่ดีเด้อมาดามให้เข้าไปเลยเด้อว่าซั่น อัน ให้92ตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้อง ออก91มื้อนี้มาติดตามชมว่าลาวสามัคคีของมาดาม จะเข้าจะปังจะผ่านบ่ มาดามให้วันนี้ รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ4 2ตัว6หางเอ้ย2ตัว4หาง24 25 46 47เบิ้ลจะเป็น22 44 3ตัว3หาง246 247 224เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หาง25 46 3ตัวเน้นหางเดียว246เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้พ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวยล็อกกิ๊กพารวยกะ ได้ไปแต่ตัวรูดเด้อพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ ไปที่2โอ้ไปที่0เนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อ่ะ ถ้าผู้ใดสิตามของล็อกกิ๊กพารวยแคปหน้าจอ ลาวสามัคคีวันนี้ รูด ลาวสามัคคี ล็อกกิ๊กพารวยให้มา6กับ7 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี68 60 79 70เบิ้ลก็จะเป็น66 77 3ตัว3หาง679 670 667เด้อค่ะ2ตัวเน้น3หาง69 60 79 3ตัวเน้นหางเดียว679เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มตัวรูดได้ไปสุกคนอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องให้แค่4หางเนาะจับตามองตัววิ่งตัวรูดเด้อค่ะเด้อจับตามองตัววิ่งตัวรูดถือว่าผ่านเนาะ ถือว่าผ่านถือว่าผ่านของเซียนหนุ่มให้81ออก80เนาะ แล้วก็91ออก81เนาะเสียดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี8กับ0 2ตัว4หาง 81 82 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 891 892 880นะคะ 2 ตัวเน้น 2 หาง 01 02 3 ตัวเน้นหางเดียว 892 โอ้ซีเมนโอ้ยมาดามเขียนของเพิ่นผิดเด้อนี่ 80พ่อแม่พี่น้องบ่แม่น9โอ้ยขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยเด้อผิดของเพิ่นจนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดของเพิ่นจนได้3 ตัว 3 หางพ่อแม่พี่น้อง801 802เน้นที่802เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครขอบคุณเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยเขียนผิดเขียนถูกตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันหลายอย่างเนาะเอาแต่ความหลายอย่างมาเว้าละเจ้าติตั้งขี้แท้เจ้าน่ะหลายความจำบ่ดีติแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้ไปต่อของเลขลับนางฟ้าไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับวันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขลับนางฟ้าให้มารูดเพราะว่าของเพิ่นเข้าเด้งวดก่อนนี่เลขลับนางฟ้าให้เบิ่งก่อนเด้อของเพิ่นเข้าไป6996ตัวเน้นตัวจอเด้งวดก่อนแล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนเนาะ สองทุ่มครึ่งไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้1 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 14 16 24 26เบิ้ลจะเป็น 11 22 3 ตัว 3 หาง 124 126 112เด้อค่ะ2 ตัวเน้น 3 หาง 16 24 26 3 ตัวเน้น3 ตัวเน้นหางเดียว <laughs> สิค่าสิของอยู่แล้ว3 ตัวเน้นหางเดียว126เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอมาจัดให้เลยทันทีได้อพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีพะนะมาดามก็เลยขอจากเจ็ดเซียนดังมาเนาะเพิ่นก็จัดมาให้เอากราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ